สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับและก็นำท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube บังตุ้ยคนพัทลุงนะครับ วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศของทิวเขา และก็ป่าไม้และก็มาฟังเสียงนกร้อง และก็เสียงธรรมชาติต่างๆนะครับ เป็นประจำเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่อง YouTube บังตุ้ยคนพัทลุง นำเสนอในเรื่องราวของธรรมชาติต่างๆท่านผู้ชมก็คงจะทราบเป็นอย่างดีแล้วนะครับนึกถึงในเรื่องราวของธรรมชาติต่างๆก็เข้ามาชมได้ในช่อง YouTube บังตุ้ยคนพัทลุงนะครับ มีเรื่องราวของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำตกภูเขาทะเล หรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกชมได้ในช่อง YouTube บังตุ้ยคนพัทลุงนะครับ สำหรับวันนี้บังตุ้ยคนพัทลุงนำพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ทิวเขา เทือกเขา ป่าไม้สายหมอกสายลมแสงแดดและก็มาฟังเสียงธรรมชาติต่างๆสำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมเข้ามาในช่อง YouTube บังตุ้ยแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามด้วยขอบคุณมากนะครับผม เรื่องราวของธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติประเภทไหนก็แล้วแต่ สามารถที่จะสร้างความสบายใจให้กับเราได้สามารถเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับเราได้ในทุกๆสิ่งนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น ในวิดีโอนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่หรือว่าจะเป็นธรรมชาติแบบไหนก็แล้วแต่ สามารถเป็นเครื่องผ่อนคลายเครื่องทำความสบายใจให้กับเราได้ มาฟังเสียงธรรมชาติมาชมธรรมชาติมาชมป่าไม้มาชมผิวเขาแสงตะวันสายลมนะครับ ทำให้เรานี่ได้บรรยากาศ รู้สึกว่าบายใจไปอีกแบบนึงแล้วเลยนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องราวของสายธรรมชาตินะครับ ปลดปล่อยความรู้สึก ความนึกคิดที่อยู่ในสมองให้มันลอยไปกับสายลม ให้มันไปปะทะกับแสงแดดให้มันปลดปล่อยไปกับคุณเขานะครับก็สามารถที่จะทำให้เรานี่ปลดปล่อยสามารถที่จะทำให้เรานี่ผ่อนคลาย สามารถที่จะทำให้เรานี่บายใจได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมว่านะ นำพาในเรื่องราวของธรรมชาติวันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็คงจะตกอกตกใจสำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องราวของธรรมชาติ นะครับผม บางทีบางตุ้ยก็นำท่านผู้ชมไปชม ในเรื่องราวก้องทองทุ่งนาบรรยากาศก้องทองทุ่งนาเห็นนกในนาเห็นรวงข้าวสีทอง หรือว่าวิวต่างๆในทุ่งนานะครับแต่สำหรับวันนี้นำพาท่านผู้ชมมาชมวิวทิวทัศน์ภูเขานะครับภูเขาป่าไม้ สายลมแสงแดดและก็เสียงจากธรรมชาติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้องสารพันนกนะครับ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเพื่อความ ผ่อนคลายเพื่อความบันเทิงเพื่อความสบายใจนะครับ มายืนตรงนี้นะครับโต๊ะใส่ลมตอนเช้าเช้าโต๊ะเส้นแดดตอนเช้าเช้า ประกอบกับภาพที่ว่าเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้ถ้าได้มายืนก็จริงๆมันจะเห็นรอบทิศทางนะครับสามารถที่จะมองเห็นความสวยงามได้ ตั้งมุมข้างมุมตรงหน้าและก็อีกข้างนึง ได้ในเวลาเดียวกันนะครับแต่เห็นในวิดีโอตรงนี้นี่มันจะเห็นเพียงด้านเดียวแต่ว่าก็ยังมีความสวยงามมาเห็นอยู่นะครับแต่ถ้าได้มายืนก็ตรงนี้จริงๆนี่บอกได้เลยคำเดียวว่าสวยงามมากๆทีเดียวนะครับ สำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับ สวยงามมากทีเดียวเลยนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับถ้าว่าท่านผู้ชมนึกถึงในเรื่องราวของธรรมชาติต่างๆต้องการที่จะชมคลิปในเรื่องราวของธรรมชาติต่างๆท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกห้าเลือกชมเข้ามาเลือกเล่ได้ในช่อง YouTube ก็บังตุ้ยคนพัทลุงนะครับ จะมีคลิปวิดีโอในเรื่องราวของธรรมชาติมากมายโดยกันที่บังตุ้ยได้ถ่ายทำและก็นำมาลงในช่อง YouTube ก็บังตุ้ยคนพัทลุงท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกชมเลือกดูเลือกเล่ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมวิดีโอตรงนี้นะครับสวยงามมากทีเดียวนะครับแสงตะวันกำลังจะขึ้นมาจากขอบฟ้า และก็นำผ้าลมพัดเย็นๆแสงแดดอ่อนๆและก็เห็นสายหมอกอยู่ที่ไกลๆนะครับได้บรรยากาศมากทีเดียว สำหรับในธรรมชาติวันนี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วค่อยมาพบกันใหม่แล้วในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม